คนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ใช้จ่ายเงินต่างกันอย่างไร ในครอบครัวของทุกท่านนะครับ ก็คงมีการถกเถียงมีข้อโต้แย้งประมาณนี้นะครับ ระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ คนรุ่นเก่าก็มองว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยใช้เงินในบางประเภทหรือบางหมวด หรือบางค่าใช้จ่ายที่ไม่เห็นมีความจำเป็นเลยในมุมของเขา และในทางกลับกันครับ คนรุ่นใหม่ก็มองว่าเอ๊ะคนรุ่นเก่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ทำไมใช้จ่ายเงินประเภทนี้หรือใช้จ่ายเงินในหมวดนี้ ซึ่งคนรุ่นใหม่มองว่าไม่จำเป็นเลย ก็เกิดการถกเถียงเกิดคอนฟ lict เกิดความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ แต่ว่าการใช้จ่ายเงินอย่างไรเนี่ยมันเกี่ยวกับวิธีคิดนอมวิถีปกติของคนรุ่นนั้นนะครับ Business Insider ครับเขาได้ทำการศึกษาที่น่าสนใจอันหนึ่ง เขาศึกษาคนกลุ่มอายุวัยเริ่มทำงานครับ ก็คืออายุ 25-34 ปีใน 2 ช่วงปี คือเอาคนกลุ่มอายุเนี้ยครับ ณ ปีปัจจุบันกลุ่มหนึ่ง กับเมื่อ 30 ปีที่แล้วที่อายุเท่ากันเนี่ยครับ อีกกลุ่มหนึ่ง แล้วทำการศึกษาว่าเขามีวิธีการเขามีหมวดค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือเขากำหนดไว้ 2 ช่วงปีครับ ก็คือศึกษาการใช้จ่ายเมื่อ 35 ปีที่แล้ว คือปี 1989 ของคนวัยเริ่มต้นทำงาน กับคนวัยเริ่มต้นทำงานเหมือนกัน อายุเท่ากันแต่เป็นท้องเรื่องของปี 2022 ก็คือค่าใช้จ่ายในยุคปัจจุบันนะครับ เวลาต่างกัน 33 ปี แต่เป็นคนช่วงอายุเดียวกันว่ามีพฤติกรรมการใช้จ่ายแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรบ้างนะครับ กลุ่มแรกที่เขาทำการศึกษาก็คือคนวัยเริ่มต้นทำงานในปี 1989 ว่าใช้จ่ายอย่างไรเนี่ย ณ วันนี้คือกลุ่มที่เกษียณอายุแล้วครับ คือกลุ่ม baby Boomer แต่กับคนรุ่นใหม่ก็คือคน Gen Z กับกลุ่ม millennial คาบเกี่ยวกันนะครับในยุคปัจจุบัน เขาพบว่าคนเมื่อ 35 ปีที่แล้วในวัยเริ่มต้นทำงาน 25-34 ปี โดยฐานแล้วเนี่ยก็จะไปทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ เพิ่งจบการศึกษาระดับปริญญาตรีใหม่ๆ เดินทางไปทำงานทุกวัน แต่งตัวเรียบร้อยเป็นพนักงานออฟฟิศ แต่คนอายุเท่ากันครับ 25-34 ปีในปัจจุบัน ก็เป็นคนวัยเริ่มต้นทำงานเหมือนกันครับ แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาทำให้เขามีพฤติกรรมการทำงานที่บ้าน work from home work from anywhere นั่งทำงานอยู่ในคาเฟ่อยู่ในพื้นที่ co-working space และอื่นๆ แล้วนานๆเข้าออฟฟิศทีหนึ่ง จะเข้าออฟฟิศทีตอนนี้ระเบียบต่างๆ ก็ไม่ค่อยมีมากนัก แต่งกายตามสบายเข้าไปออฟฟิศได้นะครับ แล้วตัวตั้งก่อน เขาดูว่า Consumer Price Index ก็คือดัชนีราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย ว่าต่างกันมากน้อยแค่ไหน มันคือการดูว่า สินค้าในชีวิตประจำวัน ระหว่างปี 1989 กับปี 2022 เนี่ยราคาเทียบกับอัตราเงินเฟ้อแล้วเนี่ยมันต่างกันมากน้อยแค่ไหน แล้วเขาพบว่าที่ราคาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ก็คือค่าใช้จ่ายในหมวดเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ก็คือทั้งพวกค่ารักษาพยาบาลเมื่อยามเจ็บป่วยแล้ว และขยายมาถึงค่าใช้จ่ายในการที่ทำให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงโดยไม่เจ็บป่วย ก็คือมีการป้องกันเอาไว้ก่อนการเจ็บป่วย 2 ตัวนี้รวมกันแล้วค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากในช่วง 33 ปีที่ผ่านมา แต่ที่เพิ่มขึ้นน้อยที่สุดก็แน่นอนครับ เพิ่งเป็นดราม่าไปใน เศรษฐกิจของประเทศไทยก็คือรถยนต์มือสอง ราคาแทบไม่เปลี่ยนแปลงและมีแนวโน้มลดลงด้วยเมื่อเทียบกับค่าเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ พอเราเห็นว่าราคาสินค้าที่คนต้องจับจ่ายเงินไปซื้อมันเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างไร ก็มาดูครับว่าพฤติกรรมการจับจ่ายซื้อสินค้าเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง เขาพบว่านะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยใช้จ่ายกับค่าผ่อนบ้าน หมายความว่าจ่ายเงินเพื่อจะเป็นเจ้าของในอนาคตผ่อนจ่ายกับธนาคารไปเรื่อยๆนะครับ น้อยกว่าคนรุ่นเก่าอย่างมีนัยยะสำคัญมากๆ เขาสรุปว่าเพราะว่าคนรุ่นใหม่มีแนวโน้มที่จะไม่ซื้อบ้านเป็นจำนวนมากขึ้นครับ เพราะว่าเขาเช่าอยู่แทนการซื้อดีกว่า ด้วยความที่ราคาบ้านในปัจจุบันแพงเกินไป หรือว่าไม่ประสงค์ที่จะมีบ้าน เพราะคิดว่าเป็นสินทรัพย์ประเภทที่ถือครองไปแล้ว มีแต่ค่าใช้จ่ายออกไป ไม่ได้มีรายได้หรือว่า return กลับมาแต่อย่างใดนะครับ อันนี้คือความคิดของคนรุ่นใหม่ อีกมุมหนึ่งก็คือคนรุ่นใหม่ใช้จ่ายกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์น้อยกว่าครับ เพราะมีแนวโน้มว่าคนรุ่นใหม่เป็นคนที่มักจะอยู่คนเดียวมากขึ้น เราจะเห็นว่าขนาดของครัวเรือนเล็กลงเรื่อยๆ จากครอบครัวขยายมาเป็นครอบครัวเดี่ยว และณปัจจุบันกลายเป็น single person family คือครัวเรือนที่มีแค่คนอยู่คนเดียวในครัวเรือนนั้น คือไม่มีคู่ชีวิต ไม่มี partner ไม่มีญาติอยู่ด้วยกัน เป็นคนเดียวเลย อยู่ในอพาร์ตเมนต์หรืออยู่ในบ้านหลังเดียวนะครับ รูปแบบนี้ทำให้อัตราการสังสรรค์ต่างๆ มันลดลงไป โดยเฉพาะยิ่งการสังสรรค์ระหว่างหมู่เพื่อน หรือการสังสรรค์ภายในบ้านนะครับ แล้วคนรุ่นใหม่เขาใช้จ่ายมากขึ้นตรงไหนบ้าง แน่นอนครับ พูดถึงคำว่า healthcare ก็คือการดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 207.8% แต่หลักๆนะครับไม่ใช่ค่ารักษาพยาบาลโดยตรงไม่ได้จ่ายให้หมอไม่ได้จ่ายให้สถานรักษาพยาบาลแต่เป็นเพราะว่าค่าประกันสุขภาพมีอัตราที่เพิ่มขึ้นมากๆครับเพราะว่าคนในปัจจุบันเนี่ยซื้อประกันสุขภาพแล้วแน่นอนว่าหน่วยของบริษัทประกันภัยเขาก็มีการวิธีการคิดคำนวณความเสี่ยงของเขาแล้วเขาก็คำนวณละเอียดเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนก็ต้องจ่ายเรื่องของค่าประกันสุขภาพที่เพิ่มขึ้นอันดับ2ที่คนรุ่นใหม่จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับคือการศึกษาเพิ่มขึ้นถึง 81.6% เพราะว่าคนรุ่นใหม่มองว่าการศึกษาคือการลงทุนแล้วก็การศึกษาภายในระบบอย่างเดียวไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของตลาดงานและความต้องการในการใช้ชีวิตในการทำงานต่อไปของเขาได้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปศึกษาเพิ่มมากขึ้นทั้ง แบบที่เป็นทางการและแบบที่ไปเรียนเองข้างนอกมากขึ้นและแน่นอนครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าวงรอบของทักษะต่างๆที่มีเนี่ยมัน obsolete หรือล้าสมัยเร็วขึ้นมากณปัจจุบันมีคนคาดการณ์ว่าทักษะที่ทุกท่านมีอยู่ทุกวันนี้จะ obsolete หรือไม่สามารถใช้งานได้ล้าสมัยไปแล้วเนี่ยเพียงแค่3ปีเท่านั้นนะครับที่ร่ำเรียนมาเนี่ย3ปีเนี่ยทักษะนี้ ไม่ทันยุคไม่ทันสมัยแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องไปทำการ up skill re skill และทำ new skill มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการศึกษาก็ถูกใช้จ่ายซ้ำนะครับมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าต้องเรียนเพิ่มหลายๆครั้งไม่เหมือนเมื่อก่อนคนรุ่นเก่าที่เรียนครั้งเดียวจบปริญญาแล้วจบสามารถใช้งานการศึกษาอันนั้นได้ไปจนครบเกษียณอายุ อันดับที่3ครับที่เพิ่มขึ้นคือค่าเช่าที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น 59.5% หรือประมาณ 60% นะครับอันนี้ก็แน่นอนครับที่เล่าให้ฟังแล้วว่าคนรุ่นใหม่เน้นเช่ามากกว่าซื้อบ้านอยู่อาศัย อันดับ4ครับคือค่าน้ำมันหรือค่าพลังงานเพื่อการเดินทางเพิ่มขึ้น 38.7% ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มนุษย์เราต้องเดินทางมากขึ้นนะครับเราจะเห็นนะครับพฤติกรรมปกติเลยสมัยก่อนคนรุ่นเก่าวันหยุดคือการพักผ่อนอยู่บ้านแต่คนรุ่นใหม่วันหยุดคือการเดินทางไปท่องเที่ยวหาประสบการณ์หาสิ่งแปลกใหม่เข้ามาเติมในชีวิตแล้วก็มีพฤติกรรมการเดินทางระยะไกลขึ้นขนาดเมืองขยายขนาดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายกับพลังงานก็ย่อมมากขึ้นตามไปด้วยอันดับ5ครับคือค่าประกันรถยนต์ 25.4% ที่เพิ่มขึ้นก็แน่นอนครับเช่นเดียวกับค่าประกันสุขภาพการทำการคำนวณค่าความเสี่ยงต่างๆก็เพิ่มขึ้นตามมาและระยะทางในการเดินทางที่เพิ่มขึ้นจากหมวดที่แล้วนะครับเมื่อเสียค่าน้ำมันค่าพลังงานในการเดินทางมากขึ้น mileage หรือว่าระยะทางในการเดินทางเพิ่มขึ้นค่าประกันรถก็ต้องเพิ่มขึ้นตามเพราะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มมากขึ้นครับ แต่มาดูอีกมุมหนึ่งครับแล้วคนรุ่นเก่าเขาใช้จ่ายอะไรมากกว่าคนรุ่นใหม่บ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาทำตารางเปรียบเทียบว่าคนรุ่นใหม่ใช้จ่ายน้อยกว่าคนรุ่นเก่าในหมวดไหนบ้าง อันที่1ครับก็คือค่าวัสดุปูพื้นหรือนะครับขยายความไปถึงค่าวัสดุก่อสร้างบ้าน ลดลงถึง 82.8% ก็แน่นอนครับคนรุ่นใหม่เช่ามากกว่าอยู่อาศัยเพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้วัสดุในการปรับปรุงในการทำการรีโนเวทบ้านในการใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านอยู่อาศัยเนี่ยเช่าเนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็จัดการให้หมดนะครับและแน่นอนว่าเรื่องของ เทคโนโลยีในการก่อสร้างต่างๆก็มีความประหยัดมากขึ้นแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่น้อยลงตามไปด้วยนะครับ ที่ใช้จ่าย มากเป็นอันดับ2นะครับสำหรับคนรุ่นเก่ามากกว่าคนรุ่นใหม่ก็คือค่าไปรษณีย์ค่าอุปกรณ์สำนักงานส่วนตัวค่าเครื่องเขียนอะไรเหล่านี้นะครับ คนรุ่นใหม่ใช้จ่ายน้อยกว่าคนรุ่นเก่าถึง 51.3% ทีเดียวก็แน่นอนครับ ค่าส่งของต่างๆเดี๋ยวนี้ก็ลดลงเป็นอย่างมากแล้วก็พวกตัวของอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันกระบวนการอุตสาหกรรมทำให้ราคามันถูกลงมากเหมือนตอนนี้ซื้อปากกาซื้ออุปกรณ์ต่างๆของที่ไหลเข้ามาจากจีนในบ้านเราเนี่ยนะครับราคาก็ถูกลงมากนะครับ ที่คนรุ่นใหม่ใช้น้อยกว่าคนรุ่นเก่าเป็นอันดับ3ก็คือค่าผ่อนบ้านแล้วก็ดอกเบี้ยผ่อนบ้านนะครับก็ชัดเจนครับ ซื้อน้อยกว่าเช่าแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นก็ค่าผ่อนบ้านก็ต้องลดลงไป 39.1% ครับ ต่อมาครับค่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มครับลดลงไป 38.7% เมื่อเทียบกับคนรุ่นเก่าใช้ อันนี้ก็เป็นประเด็นชัดเจนว่าที่เล่าให้ฟังมาทั้ง4อันนี้จะเห็นว่าอันไหนที่เข้าสู่กระบวนการอุตสาหกรรมได้นะครับและตอนนี้ยิ่งมีการออกแบบและอื่นๆที่อยู่ในกระบวนการอุตสาหกรรมที่เป็นการออกแบบที่ดีสวยงามนะครับเมื่อก่อนคนรุ่นเก่าจะมองว่าสินค้าที่อยู่ในกระบวนการอุตสาหกรรมเนี่ย ของที่ปั๊มโหลมานะครับไม่สวยไม่ได้เป็นการ tailor-made เหมาะกับตัวเองแต่กระบวนการอุตสาหกรรมในยุคปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเสื้อผ้าก็มีความสามารถในการผลิต เข้าสู่กระบวนการอุตสาหกรรมสวยงามพอดีกับตัวทันยุคทันสมัยไม่น้อยกว่าสั่งตัดแบบที่คนรุ่นเก่าใช้เป็นหลักซึ่งมีราคาสูงนะครับ อันดับ5ครับที่คนรุ่นใหม่ใช้น้อยกว่าคนรุ่นเก่าเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เครื่องเรือนต่างๆนะครับก็แน่นอนอันนี้ก็คือกระบวนการอุตสาหกรรมอย่างหนึ่งและกระแส minimalism ครับ การใช้ตัวของวัสดุที่ถูกลงนะครับแต่มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นก็ใช้น้อยลงไป 21.6% อันดับ6ครับที่คนรุ่นใหม่ใช้น้อยกว่าคนรุ่นเก่าก็คือค่ารถยนต์มือ2อันนี้ผูกพันกันชัดเจนครับตลาดรถยนต์มือ2ตอนนี้ ราคาลดลงเป็นอย่างมากถึงขั้นคาดการณ์ว่าอาจจะล่มสลายได้นะครับ ต่อมาครับ ก็คือค่าธรรมเนียมกับค่าเข้าชมสถานที่นะครับตัวนี้ก็ถูกลงเป็นอย่างมากค่าธรรมเนียมต่างๆของรัฐนะครับค่าฟรีต่างๆของรัฐแน่นอนว่ายิ่งมีระบบอินเทอร์เน็ตและอื่นๆนะครับทำให้ต้นทุนมันถูกลงโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นก็ลดลงไปประมาณ 6% และอันสุดท้ายครับคือค่าดูแลบ้าน เนื่องจากเทคโนโลยีต่างๆที่มีมากขึ้นมีตัวของอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงการออกแบบที่ทำให้เราสามารถดูแลบ้านได้อย่างง่ายขึ้นไม่ต้องเอาคนมา ตัดแต่งกิ่งไม้ทำความสะอาดอย่างยากนะครับใช้แรงงานคนมากซึ่งต้นทุนสูงเหมือนกับสมัยก่อนต่อไปแล้ว เราจะเห็นว่าก้อนใหญ่ๆที่คนรุ่นใหม่ใช้น้อยกว่าคนรุ่นเก่ามากก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของบ้านและการดูแลบ้านของตัวเองทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าผ่อนบ้านวัสดุอุปกรณ์ภายในบ้านค่าดูแลรักษามันก็เห็นภาพชัดเจนครับว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยใช้จ่ายกับค่าบ้านน้อยลงไปมากทีเดียวแต่ไปจ่ายค่ากับค่าประกันสุขภาพมากขึ้นครับ ทีนี้ลองมาดูขมวดท้ายเรื่องของค่าใช้จ่ายเฉพาะเรื่องของอาหารการกินบ้าง เราจะเห็นว่าคนรุ่นใหม่ที่ใช้มากกว่าคนรุ่นเก่าอยู่ในหมวดไหนส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของอาหารที่ดีต่อสุขภาพอาหารสดใหม่อาหารอินทรีย์อาหารออร์แกนิกอาหารที่ไม่ปรุงแต่งอาหารที่มีกระบวนการผลิตอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมีคุณภาพดีต่อการ intake หรือกินเข้าไปนะครับหรือเป็นอาหารที่ ไม่ผ่านกระบวนการถนอมอาหาร แล้วก็สำหรับเนื้อสัตว์ครับมีการกินปลามากขึ้นและมีการดื่มเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์มากขึ้น เราจะเห็นว่าคนรุ่นใหม่ใช้จ่ายมากขึ้นกับค่าอาหารในประเภทที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นเทคโนโลยีดีขึ้นนะครับแต่ว่ากระบวนการในการผลิตก็ต้องมีต้นทุนสูงตามไปด้วยแต่คนรุ่นใหม่ยอมจ่ายครับ แต่คนรุ่นใหม่ใช้จ่ายกับค่าอาหารประเภทไหนที่ลดลงแน่นอนครับก็คือลดลงกับค่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์คนรุ่นใหม่ก็ดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับจะ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากนักอาจจะดื่มเพื่อแค่ สังสรรค์กับเพื่อนเท่านั้นหรือบางคนก็ไม่ดื่มเลยนะครับ ที่ลดลงอีกหมวดหนึ่งก็คือเนื้อสัตว์นะครับโดยเฉพาะยิ่งเนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูหันไปกินปลาแทนนะครับเพราะมองว่าเนื้อวัวกับเนื้อหมูเนี่ยมีผลกระทบต่อเรื่องของการมีสุขภาพที่ดีมากกว่า เนื้อปลานะครับต่อมาครับก็คือผลิตภัณฑ์จากนมแล้วก็เบเกอรี่เค้กและน้ำตาลเพราะว่ามองว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะมีผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวนำสู่โรคเบาหวานนำมาสู่โรคอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นภาพชัดเจนว่าทั้งค่าใช้จ่ายเรื่องอื่นๆนะครับและค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารทิศทางชัดเจนครับว่า ให้ความสำคัญกับคุณภาพของชีวิตนะครับทั้งอาหารการกินแล้วก็คุณภาพในการดูแลรักษาสุขภาพนะครับดูแลพัฒนาเรื่องการศึกษาของตัวเองมากขึ้นและทิศทางก็คือเช่าที่อยู่อาศัยมากกว่าที่จะซื้อบ้านซึ่งเขาก็มองเห็นว่าการซื้อบ้านเนี่ยนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกมากมายอุปกรณ์ภายในบ้านค่าดูแลรักษาและอื่นๆก็เห็นภาพชัดเจนครับว่าวิถีของคนรุ่นใหม่แตกต่างจากคนรุ่นเก่าในมิติเรื่องสุขภาพและเรื่องของบ้าน ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับสำหรับที่เราจะต้องดูแลในการบริหารจัดการเมืองต่อไปเพื่อรองรับกลุ่มคนนี้นะครับว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนหมู่มากในสังคมและก็ชี้นำในการพัฒนาสังคมต่อไปในอนาคตวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปสวัสดีครับ